สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 5-11 ธันวาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ การมองโลกอย่างมั่นใจนะคะ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น บางรายอาจจะพบเจอจุดเปลี่ยนนะคะของโชคชะตา หรือมีการเดินทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งไกลและใกล้ก็ได้ ในเรื่องของการงานนะคะ บอกถึงโอกาสที่ดีที่จะได้แสดงฝีมือ การได้รับโชคลาภนะคะ การได้รับข่าวคราวเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือเรื่องของการทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ เรื่องของบ้านที่ดินคอนโดต่างๆ หรือยวดยานพาหนะนะคะ ช่วงนี้ก็โดดเด่น มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงย้ายงานนะคะ ที่สร้างรายได้ได้มากขึ้น หรือมีความมั่นคงรออยู่นะคะ การเงินช่วงนี้รายรับเข้ามามากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นคล่องตัวนะคะ ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทอง ทั้งยังอาจจะมีโชคลาภนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือได้รับเงินก้อนเงินมรดก ใครที่เดือดร้อนนะคะ ก็จะได้พบเจอคน ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาช่วยอุปถัมภ์ได้นะคะ หรือเป็นเพื่อนเป็นคนสนิทคนรู้ใจนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นหวัด หรือเรื่องของธาตุลมต่างๆนะคะ โรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดก็ต้องระวัง ช่วงนี้บอกให้ออกกำลังกายนะคะ ให้ระวังเรื่องอาหารการกิน ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เลิกเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่ต่างๆ ในเรื่องของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ พบรักจากการเดินทางนะคะ บางรายเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษา ส่วนท่านที่ครองคู่กันแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ ตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะ หรือมีเกณฑ์วางแผนเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนร่วมกัน การซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ การต่อเติมเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบ้านเรือนเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ